สวัสดีครับ
ลองเสิร์ฟ
วันนี้เราได้ควนใหม่ จะเอาไปโรงเรียนนะคะ วันนี้วันอาทิตย์แม่นบอก เออจะไปโรงเรียน มาใหม่ค่ะมาใหม่
มือไปงานราชการ
มืออื่นกับไปงานราชการโอ้งานรัดโตตัวดาว ดาวงานหลาย เลิฟบอกว่าเดี๋ยวจะไปรอกินที่บ้าน กินอ้อยรอเด้ออ้วนเด้อ
เออ
ไปไปไปเอาแม่นชื่นขับรถมอเตอร์ไซค์ตามก้น
โอ้ย
โอ้พ่อน้องอยากขึ้นอยากขึ้นเลย
ขึ้นเอาเพื่อนโอ้ย
มาขึ้นรถสิมา
ไป ไม่ต้องอาบน้ำหรอก
เร็ว
กินน้ำแล้ว
ไป
ไปเลยเราน้องแม่พิมพ์อยู่นี้นะ
จบจบจบ
แม่พิมพ์อยู่นี้นะ จะไปโรงเรียนก่อน ต้องอาบดอกน้อย กินน้ำแล้วละ รุ่นนี้บ่อาบก็บ่เป็นหยังดอกเขาก็ว่าสร้างคือเก่าล่ะ
ใช่ไหม เฮ้ย มึงชอบทำไมตรงนั้นก็จบเอื้อ
บุญให้กันเหรอ
นี่เราก็พูดจานะมอไม่ได้คืนเกมมา เร็ว
ไปบ้านดาวครับ ไปบ้านดาว พ่อน้องม่อนนะคะ พ่อน้องม่อน พ่อน้องม่อนไปส่ง บนสูงคือมันสิมุด มุดแล้วไปหน่อยว่าต้องให้มันบนสูงดอก มันสิมุดแล้ว เอ้ย <laughs> โอ้ย
เอ๊ะ กินละมุดไปไหน
ให้กินแล้วบ่กินอีกอุ้ยแม่ก็ห้องน้ำก้นลูกแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นแล้ว บ่ได้ออกจากบ้านดุนแล้วพ่อบ่อยู่
โอ้ย มันเป็นเป้าไปใจอยู่ฮะ
ฝ้าไปอัน บ้านดาวอะเนาะ เฮ้ยแฮะแฮะแฮะเหรอ เออ ยกหางแล้ว ดีนะที่บ่เอามาเอง ดูสังเกตดูหางนะคะเดี๋ยวดูหางครับล่องมาไม่แล้ว ล่องมาไม่แล้วฮะ เออ อ้าว
เดี๋ยวเฮา
เป็นอย่างเลิบ <laughs> เขายังมาท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ขาอ่อนชวบยวบหรอก เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย ฮะ มึงใส่แน่นบ่
ขามา
<laughs> มันเหยียบขามา <laughs> พอ โอ้พนักงานมาส่ง ครับ โอ้ สร้างตัวเดียวมาส่งตั้ง4-5 คนนะ สร้างตัวเดียวมาตั้งว่า5 คน เอาใจเย็นใจเย็นถาก้อนถาก้อน หูเฮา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 มาหน่อยมาหน่อยเฮาเฮาเฮา มาแล้วมาแล้ว ภาพอาจจะเทือนหน่อยนะคะเด้อไม่กันสั้นนะไม่ใบบ้านดาวแล้วก็บ่ได้เอากลับคืน เออกะแล่นตามรถนั่นละรถไปก่อนวันนี้มิ่งไปก่อนพี่เลิฟเลย มาได้แต่เช้า
โอ้ย
ฝ้าวแห้งฝ้าวแห้ง ฝ้าวแห้งฝ้าวแห้งฝ้าวน้ำรถ เรดาเนาะเรดาเนาะ มันนี่บรรยากาศดีเห็นบ่บ่ว่าบ่ให้อาบน้ำ
พูดรถมันจอดนั่นแหละต้องป้าดอกเขาดีไปใช้ดอก ใช้ผู้คนไหน
ถูกตรงไหน
เพื่อแล้วตอมอ มาแล้วน้องสาวอุ้มมาแล้วสาวอุ้มมาแล้ว ตอมอนั่นละ โอ้เขากินข้าวแล้วฉันยังไม่ทันได้กินข้าวอยู่ จ้าจ้าโอ้สาวอุ้มมาแล้วค่ะมัดนั่นละมัดนั่นละ พนักงานมาส่งแล้วกลับได้ กลับบ้านได้ น้องม่อนมาทำอะไร ฮะ น้องม่อนมาทำอะไร ฮะ น้องม่อนทำอะไรครับ
พี่เลิฟ
แล้วพี่เกื้อล่ะทำอะไร ส่งกับพี่เลิฟ
พี่เลิฟมาทำงาน
เดี๋ยวส่งพี่เลิฟมาทำงาน ส่งพี่เลิฟมาทำงานโอ้โห เอาก็ใช้เสียพิษมูตี โอ้ย <laughs> คอยนึกว่าตะวัน โอ้ยขอโทษขออภัยเขาใช้เสียว่าถือเขา มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ มาถึงโรงเรียนแล้ว โอ้ย จะแม่นบ่อยู่ซื่อๆ โอ้ย นั่งหัวซะเนาะ โอ้ย โอ้ย เลิฟ เฮ้ย เฮ้ย เอานิ่ง อยู่ซื่อๆ เด่นบ่
มันเขย่าสิ ถ้ามีหางก็
แม่น ถ้ามีหางมันเขย่า นั่นละ ไว้นั่นละ ยามแลงค่อยมาเอาเทื่อเดียว เออ ยามแลงมาเอาเทื่อเดียวตัว หมู่เขาบ่มาง่ายเด้เนาะ ทำงานแล้วครับ น้องมิ่งมาแต่เช้าเลย พี่ฟ้าก็มา แม่แป้ง พี่เดือน เลิฟ แม่หางดี แล้วก็สาวอุ้มนะคะ สาวน้อย 100 ชุด สาวน้อย 100 ชุดของเรา ดูกลับบ้านเลย ดูกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว ดูกลับบ้านพร้อมแล้ว ยายมาอยู่นี่ หยุด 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 พนักงานมาส่ง พนักงานมาส่งตั้งสี่ห้าคนพุ้นใด ส่งเลิฟผู้เดียว พนักงานกลับแล้ว พี่เลิฟก็เข้าโรงเรียนแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบพระคุณแม่ๆ ที่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม